สวัสดีสาวก PUBG Mobile ครับ ทุกคนจำ skin ปืนนี้ได้ไหมครับ นี่คือ skin ปืน Vector นะครับที่ได้ทำการเปิดขายมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็น skin ปืน Vector ที่ rare พอสมควรครับ แล้ววันนี้ครับตัวเกม PUBG Mobile นะครับได้ทำการเอามาย้อมแมวขายอีกรอบหนึ่งครับ มาเปิดขายมาเปิดสุ่มอีกครั้งหนึ่งโดยการที่เรานะครับสามารถอัปเกรดปืนนี้ได้นะครับให้กลายเป็นสีทองอลาม เพิ่มความ rare เพิ่มความสวยให้กับ skin นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับตัวผมนะครับได้ทำการเติมเงินมาจำนวน หมื่น UC นะครับเพื่อจะมาเปิดกล่องนี้ แล้วเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าในงบ หมื่น UC เนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปลุยกันเลยครับทุกท่านสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดใครมีปืนอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหาปืนเพิ่มครับคุณนะครับจะต้องหาตัวอัปเกรดสีทองนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแม็กสีทองหรือลูกลูกแบตเตอรี่สีทองเนี่ยเราต้องสุ่มยังไงก็ได้ครับให้ตัวนี้มันออกมา
ขอบคุณเอ็กเวอร์สไมที่ส่งดาวมาให้เจ็ดสิบห้าล้านดาว
เมื่อออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถดัดแปลงปืนได้เพื่อให้มันกลายเป็นสีทองนั่นเอง ส่วนใครมีปืนแล้วถ้าเกิดสุ่มซ้ำจะได้เป็น material นะครับเอาไว้อัปเกรดปืนอัพเลเวลปืนนั่นเองนะครับผมในกล่องนี้นะครับมีทั้งชุดนะครับทั้ง skin ล่ม skin หมวก skin กระเป๋า มีแบบเต็มแผ่นเลยครับแต่ที่เราต้องการนะครับคือชิ้นส่วนดัดแปลงที่เราต้องการจะต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะครับเพื่ออัปเกรดปืน วันนี้ครับเราจะจัดหนักกันดีกว่าครับผมเริ่มต้นกันด้วย สิบ กล่องแรกกันเลยดีกว่าครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยครับทุกท่านลุย อุ้ย อยู่ดีก็ได้ skin เสื้อมาครับ อันนี้ผมมีแล้วนะเสื้อตัวนี้ครับสิบกล่องแรกได้ skin เสื้อมาเลยนะครับ บัฟเขาให้ skin ปืนมันจะนะครับตรงนี้มันจะมี lucky เลยนะ ทุกคนเห็นตรงมุมมุมขวาไหมมันจะมี lucky บอกครับ ถ้าเกิดเราเปิดไปจนเต็มร้อยนะครับ เรามีโอกาสลุ้นรับของในนี้สี่อย่างนะครับ <coughs> ผมยังไม่มี skin ปืนนี้นะครับ ผมไม่มี skin ปืนนี้ ว้าว หมวกหัวกะโหลกนะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งอย่างครับหนึ่งชิ้นครับ ตัดออกไป ต่อไปครับ กล่องที่สี่สิบบัฟเขาให้ กล่องที่สี่สิบว้าว skin ล่ม ว้าว ว้าว ยังเหลืออีกนะครับนะครับยังเหลือหน่อยหนึ่งก็คือชุดกับตัวอุปกรณ์อัปเกรดนะครับ เรายังไม่ได้นะครับผมไปกันต่อครับ โบะเขาให้ ขาดไอตัวสีทองถ้าเกิดได้มาก็น่าจะพอแล้วครับ โอเคโอเค แล้วก็พอมันเปิดครบห้าสิบกล่องนะครับ เราจะมีตรงนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้เราเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ลุ้นว่าจะได้อะไรนะครับ โอเค นะครับ โอเค อันนี้ก็โอเคเลย ไปกันต่อครับ ยังไม่พอได้ยังไม่พอ ยังหยุดไม่ได้ครับ ยังหยุดไม่ได้นะครับ เรายังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้ตัวอัปเกรดปืนทองนะครับ ลุยครับ ลุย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  ขอ ตัวอัปเกรด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะหมด ห้าพัน แล้วตอนนี้ จะหมด ห้าพัน ยู ซี แล้วครับ บัฟโอ้ย skin ล้มซ้ำ คือน้ำลายไม่ลงว่ะ โบะโอ้ภาพปิดตานี้ผมมีแล้วภาพปิดตานี้สวยมากเลยนะถ้าใครยังไม่มีใน ไอดีก็สามารถไปเอามาได้นะครับหมดไปแล้วครับ ห้าพัน ยู ซี ครับตอนนี้ โอ้ขอนี้ได้ไหมอ่ะขอสีทองนี้ได้ไหมอ่ะ อ๋อได้ skin มาซ้ำไม่เอาจะเอาดี โบะโอ้โห โอ้โห อือหือไม่ออกเลยอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยจะเอาอัปเกรดปืนทองหมดไปแล้วห้าพันครับตอนนี้ โอ้พระปิตาซ้ำ อ่าชิบหายแล้วล่าสุดชิบหายแล้ว สวย โอ้โห skin เสื้อซ้ำ อ๋อฮะ อัปเกรดโอ้โหไม่เอาท้ายดิไม่อยากได้ท้ายอยากได้ตัวอัปเกรดเหลือพันเก้าเหลือพันเก้า เหลือโอ้โห โอ้โห สวยเฮีย ชิปเป่งแล้วครับทุกคน มา โอ้โห skin บวกซ้ำชิปเป่งแล้วครับทุกคนครั้งสุดท้ายในการสุ่มครับ โจะ ขอโอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บับเขาให้ สวยเลยสวยเลยสิบกล่องมา โอ้โหมีแต่ไทย แมวไทยดีแมวไทยดีอยากได้สีทอง แมวไทยขอสีโอ้โหขอสีทองขอกระป๋องทองอัปเกรดทองไม่เอา ลุย โบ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 ป๋องทองโอ้โหเสื้อมีแล้วสามตัวแล้ว ออกเถอะพอเถอะเหนื่อยแล้ว อ๋อเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ โอ้แบตเตอรี่ กระเป๋า แบตโอ้โหผ้าปิดตา อ๋อฮะ อือหือเชียเซ็งว่ะ หนึ่ง อ๋อมันซ้ำมันมีเลี้ยว ไม่เอาไม่เอาปืนแล้วพอแล้วครับ โอ้โห อยากได้กระป๋องทองครับ โอ้โห โอ้โห ไม่เอาแล้วอยากได้ป๋องทองป๋องทองอ่ะป๋องทองขอร้อง โอ้โห หมดห้าพันแล้วอ่ะ ป๋องทอง ป๋องโอ้โห ป๋องทองอ่ะป๋องทองอ่ะ อ่า โอ้ ออกโอ้โหมันมันละกูอยากได้มึงไม่ออกป๋องทองดิป๋องทองอ่ะโอ้โหมันยากขนาดนั้นเลยวันนี้ป๋องทองอ่ะเหลือสี่พันแล้วเนี่ย โอ้โหมันจะออกอะไรนักหนามาทีเดียว เออโอ้โหไม่คือไม่ชอบ เออ บับเขาให้ เอฟเฟกต์การฆ่ามาอัพอีกบับมาขั้นนี้แล้วก็มีบับเข้าไป แล้วก็อีกขั้นหนึ่ง บับเข้าไปโอเค เวลตันแล้วก็อัปเกรดเป็นดัดแปลงเป็นสีทองนะครับกดปลดล็อกบับ เรียบร้อย โอ้โหอย่างเท่เลยพี่ฮบโคตรอย่างเท่ อะ arena arena สักเกมอ่ะ โอ้โห นี่มัน อย่างทอง คืออย่างทองอ่ะนี่ทำไมมันใส่แล้วมันดูแบบว่าปิดอันนี้วะ โหคืออย่างทองเลย
Target down!
คิวฟีดว้าว
Cover me!
ว้าว โคตรเท่เลยสิ
Clear!
ว้าว
Killing spree for the blue team!
คือ อย่างเท่เลยครับผม
Nice shot!
โอ้โห
No mercy! Killing spree for the blue team!
อย่าง ที่ คิวฟีดคืออย่างที่เลยครับ อย่างทอง โคตร โคตรเหล่ที่ทองโคตร
Cover me!
เอ้ยผมปืนอยู่แป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงผม ดูปืนอยู่
Nice shot!
โอ้ดูตอน reload บ้า บ้า
Dead! Reloading!
บ้า
Enemy down! Cover me!
บ้า
Reloading!
มันแบบ
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
บ้า
Killing spree for the blue team!
โอ้
The blue team is unstoppable!
Blue team victory!
สีคืออย่างเสบตา สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับ สามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ไลฟ์สตรีมสดนะครับ ในนั้นเราสตรีมกันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ อยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ